จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ดาก็สิพามากินตำกุ้งสดเนาะจ้า ใส่เส้นบักกอน้อยๆเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า มาเด้อจ้า มากินนำแม่ดาจ้า แซ่บๆเลยจ้า นี่จ้า ยั่วๆกันเลยจ้า กุ้งครึ่งกิโลเนาะจ้าเนาะ ผักกับของเฮาก็สิมี หอมแขกเนาะจ้าเนาะ แล้วก็กวางตุ้งเนาะจ้า ผักกวางตุ้งเนาะจ้าเนาะ ผักกวางตุ้งแล้วก็ผักหอมป้อมเนาะจ้า หอมป้อม แล้วก็มีต้นหอมนิดหน่อยเนาะจ้านี่จ้า แล้วก็จะมีพริกเนาะจ้านี่จ้า พริก พริกหวานเนาะจ้า พริกอ่อนบ้านเฮาเนาะจ้า มันบ่เผ็ดเนาะจ้าเนาะ มากินแล้วมันเข้ากันดีเนาะจ้า แล้วก็มีแรดิชเนาะจ้าเนาะ ผักของเฮามาแซ่บๆนำแม่ดาเด้อจ้า ก่อนสิไปกินกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดานำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ มามาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า นี่จ้า กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะจ้า สดๆใหญ่ๆเลยนี่จ้า นี่เนาะ นี่ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า นี่จ้า ผักก็อ่อนๆ ผักนี่เป็นผักปลอดสารพิษเนาะจ้าเนาะ ผักปลอดสารพิษ อยู่สวนของป้าเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ปลอดสารพิษคือกันเนาะจ้าเนาะ เป็นผักนี่เป็นผักที่ปลูกเองเนาะจ้าเนาะ มาแล้วจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า ของแก้เผ็ดเฮาก็จะเป็นอันนี้เนาะจ้าเนาะ ลำไยจ้านี่ แล้วก็มีหมากลำไยเนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า นี่จ้า แล้วก็ขนมเส้นเนาะจ้าเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือขนมเส้นของแซ่บของเฮาเนาะจ้าเนาะ จ้า มาเลยจ้า มากินนำกันจ้า คำแรกเนาะจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆเลยจ้า เฮาเน้นถ่ายอาหารเนาะจ้าเนาะ อืม แซ่บๆจ้า มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า แม่ดาขออนุญาตใส่มือเนาะจ้า จ้า มีพริกเนาะจ้าเนาะ หวาน บ่เผ็ดจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า อืมจ้า จ้าแม่ดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดานำแหน่เด้อจ้าเด้อ จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า บ๊ายบายจ้า